ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคลิปนี้ดูอยู่กับเกม Nikke กันต่อนะกับเนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรานะครับผมกับชื่อตอนว่า พบพรรคพวกนะครับจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับก่อนจะไปดูก็ฝากอีกเช่นเคยนะก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคเนื้อเรื่องในตอนนี้จะเป็นไงก็มาดูกันเลยดีกว่านะสถานที่คือห้างสรรพสินค้านั่นเองนะครับ อ้าวสวัสดีค่ะอาจารย์ มาซื้อของเหรอคะ แน่นอนสิแล้วเธอล่ะ เหมือนกันค่ะเพราะวันนี้เนี่ย เป็นงานเปิดตัวสินค้าใหม่ของแบรนด์โรเซ่ไงคะ มีชิ้นหนึ่งที่ต้องมาซื้อที่หน้าร้านเท่านั้นน่ะ ฉันเลยมาดูนะสิ เดี๋ยวนะนั่นมัน นากะกับเทียไม่ใช่เหรอคะ อึก มาถึงโดนจับเลยนะไม่ใช่โดนกอดโดนกอด ว้าวผู้ดิ่งมาเลยนะคะเนี่ยเจ๋งชะมัด รู้สึกว่าถ้าผมจำผิดนะเทียกับนากะน่าจะเป็นรุ่นพี่ไอนะผม ก่อนฉันจะห้ามจะทันห้ามนั้น เทียเข้ามากอดฉันนั่นแน่นเชียวตกใจหมดเลยเนาะ อาจารย์นี่นะ นี่เทียเธอจะเข้าตกใจกันทั้งคู่เลยนะ ต้องมาทายกันดีๆก่อนสิ อ๋อจริงด้วยขอโทษนะคะ อ้าวสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีนะไอ ทั้งสองคนมาเที่ยวกันเหรอคะที่นี่เนี่ย เปล่าหรอก แค่บังเอิญเจอกันเมื่อกี้นี่เองนะ อาจารย์มาซื้อของ ส่วนฉันก็มาดูสินค้าแบรนด์ของดูเซ่นะ อ้าวบังเอิญจังเลย แล้วก็ดูเหมือนกัน พูดไปเล่นนะ เธอสองคนก็ชอบดูเซ่เหมือนกันเหรอ แน่นอนอยู่แล้วสิ จริงๆนะนากาข้างยิ่งกว่าฉันสิ ฉันชอบดูดีไซน์ดูทันสมัยนะ ไม่ยังพูดถึงเรื่องเครื่องประดับเลยนะ สุดยอด ไม่นึกว่าจะเจอ คอแฟชั่นใกล้ตัวขนาดนี้นะ จริงเหรอ ฉันดูจากที่เธอแต่งตัวแล้วนะ ก็รู้มาตลอดแล้วนะว่าเธอสนใจเรื่องแฟชั่นแน่นอนก็แน่นอนแหละ จริงอะ เห็นชัดขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งถ้าปกติแล้วตัวเองก็ไม่ได้แต่งตัวเด่นอะไรขนาดนั้นนะ ก็ไม่ใช่ว่าเธอเด่นอะไรหรอกนะ แต่แค่ดูก็รู้ไง ว่าเธอน่ะมีเซนส์เรื่องแฟชั่น เธอแต่งตัวเนียบเสมอเสื้อผ้ากับเครื่องประดับน่ะเข้ากันตลอด เขาแต่งวงกระเป๋านะก็น่ารักดีแล้วฉันน่ะก็ชอบต่างหูกับ อะไรเนี่ยโจ๊กเกอร์ที่ดู modern ด้วยนะ ก็ถามหน่อยได้ไหม ว่าไปซื้อมาจากไหนนะ อ๋อคนนี้เหรอ ไปเจอมาจากร้านลับน่ะ ไม่แย่จากงานค้าของอาร์คนะ จริงเหรอ ร้านนั้นอยู่ตรงไหนล่ะ ไอกับนากานั้นคุยกันไปยิ้มแก้มปิ นี่อาจารย์คะ ฉันว่าน่าจะพัก ฉันว่านายพักหนึ่งได้แหละนะ อาจารย์บอกว่ามาซื้อของไม่ใช่เหรอคะ เราไปช้อปปิ้งกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวดีเธอจะไปด้วยเหรอโอเค หลังจากนั้นหลังจากฉันซื้อของเรียบร้อยแล้ว ตอนเรากลับมาไอกับนากานั้นก็ยังคุยกันไม่จบ อาจารย์เห็นหรือเปล่าคะ ไปขนมหวานกินกันไหม ก็ได้ <laughs> เทียยังไปกับเราใช่ไหมเนี่ย <laughs> คู่ต่อมา ขอเรื่องปล่อยมานี่สุดยอดเลยนะเนี่ย มีอยู่อันนึงน่ะที่ฉันเล็งเอาไว้ ฮะ อันนี้แหละ ใช่เลย ฉันก็ชอบนี่สุดๆเหมือนกันนะ ยังไม่จบอ่ะเอาไงต่อดี <laughs> อืม <laughs> เรากลับกันเลยไหมคะอาจารย์ นั่นสินะ เออปล่อยให้พวกเธอสองคนคุยกันไปดีกว่านะ ซึ่งกับเทียนนั้นออกจากห้างสรรพสินค้า ไปไอกับนากานั้นอยู่ในโลกของพวกเธอสองคน ก็ดีนะผม <laughs> อย่างนั้นก็มีคนเข้าข้างเรานะผม <laughs> โอเคนะไม่ถ้าโดน ถ้าคุยกันสามคนนี่จบเลยนะไม่เราก็ไม่ต้องไปแล้วเราเดินหนีออกมาดีกว่านะเดี๋ยวโดนดึงเข้าไปด้วยจบเลยนะผม โอเคนั้นก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ